รถแบ็คโฮครับเตรียมตัวที่จะเข้าขุดพรุ่งนี้ครับ วันนี้เราเอาแบ็คโฮมาจอดไว้ที่หน้างาน เช้ามาลุยกันตั้งแต่เช้าครับพรุ่งนี้ RAYONG KOI FISH FARM ครับกับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ทำคลิปดีๆมาแบ่งเพื่อนๆชมกันครับ ห้าเหรอได้
ตรงไหนอ่ะ จอดตรงไหนตรงนี้ไหม
อันนี้ช่างเตรียมรื้อบ่อเก่านะครับ เพื่อเคลียร์หน้า งานรอรถแบ็คโฮที่จะเข้าทำพรุ่งนี้ RAYONG KOI FISH FARM ครับขอบคุณครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้ การทำลายล้างเริ่ม ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ตรงนี้นะครับหัวหน้าเทยกำลังเชื่อมค้ำยัน เสาโครงสร้างของตัวหลังคาบ่อเดิมนะครับเพื่อกันทรุดนะครับ พอขุดไปเนี่ยธรณีวิทยาด้านล่างเนี่ยเราไม่ทราบว่าดินอ่อนดินอะไรยังไงบ้างกันไว้ก่อนนะครับ เซฟไว้ก่อน ตรงนู้นท่านรองหัวหน้าช่างบอลนะครับกำลัง ตัดต้นมะนาว ถ้ามีลูกนี่ก็จะเก็บกินทันทีนะครับ อันนู้นต้นไม้ใหญ่ตัดออกไปแล้วตัวนู้นน่าจะเป็นต้นปีบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเลือกไม่ถูก นี่บ่อเดิมนะครับบ่อเดิมเนี่ยน้ำน่าจะประมาณสัก10 ตันได้ครับ บ่อใหม่เนี่ยเราทำปริมาตรโครงสร้างในประมาณ70 ตันขึ้นไปนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเติมน้ำได้ ประมาณเท่าไหร่นะครับ ความลึกตรงนี้นะครับถึงสะดือบ่อประมาณ2 เมตรนะครับส่วน จาก curve slope ขึ้นมาในประมาณ1.80 ม การเตรียมหน้างานครับ เจ้าแบ็คโฮจอดรอก่อนนะครับพรุ่งนี้เข้าลุยแต่เช้า RAYONG KOI FISH FARM ครับขอบคุณครับ อันนี้พื้นโครงสร้างบ่อเก่าและผนังนะครับ ช่างก็จะต้องทำการช่วยตัดรื้อและก็แยกช่วยรถแบ็คโฮด้วยนะครับ บ่อนี้ความลึกดินเนี่ยขุดกันที่2.50 เมตรนะครับแต่เมื่อทำเสร็จแล้วเรา จะทำระดับน้ำลึกที่ 1.8 เมตรถึง 2 เมตร 50 เซนเนี่ยถ้าจากดินเดิมที่เพื่อนๆเห็นที่บนหัวเข็มเนี่ย ตรงนั้นจะเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมดนะครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ขอบคุณครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับทำคลิปดีๆแบ่งเพื่อนๆชมกันครับ งานสร้างบ่อปลาคาร์ฟ อีกช็อตหนึ่งครับที่สระแก้ว ฝั่งนี้ยังขุดอยู่นะครับฝั่งนู้นเตรียมเทลีนกันแล้วนะครับ เราจะทำทีละช็อตนะครับ ช็อตแรกเนี่ยประมาณ4.50 เมตรฝั่งที่ช่างวินัยนะครับที่ช่างบอลกำลังจะลงไป จากผนังฝั่งนู้นมาถึงกลางบ่ออยู่ที่4.50 เมตรโดยประมาณ จะเทลีนฝั่งนู้นไปก่อน พอฝั่งนี้ขุดเสร็จนะครับแต่งดินเสร็จก็จะเทลีนฝั่งนี้ แล้วทำการก่อแบบนอกพร้อมกันแล้วถึงจะเทพื้นจริงชั้นที่1ลีนเนี่ยเป็นเพียงแค่ลีนหยาบนะครับ เพื่อกระจายแรงรับแรงกระจายแรงช่วย RAYONG KOI FISH FARM ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับกับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สระแก้วนะครับจังหวัดสระแก้วตัวเมือง งานขุดดินเข้าสู่วันที่3ครับ ประมาณ1ชั่วโมงน่าจะจบครับ พื้นบ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับเราขุดลงไป 2.5 เมตรที่ระดับผิวดินนะครับ ตรงที่ช่างกำลังโกยดินกันอยู่ตรงนั้นเป็นพื้นดินดานทั้งหมดนะครับคือกดเข็มไม่ลงนะครับ คือจุดไหนที่เรากดลงเราจะกดเต็มที่ครับจนกระทั่งถึงดินเดิม ส่วนที่กดไม่ลงเป็นดินดานเราก็จะปล่อยไปนะครับอาจจะนอนเข็มอาจจะดูอีกทีนี่ผมตรวจสอบคุณภาพดินอีกรอบหนึ่ง บริเวณนี้เป็นสเตย์นะครับสเตย์ของรั้ว เราจะทำการแยกผ่าออกทั้งหมดนะครับ โครงสร้างของบ่อจะไม่ติดกับผนัง หรือโครงสร้างของรั้วโครงสร้างอาคารเดิมใดๆนะครับ บ่อนี้ยาวประมาณ เฉียด10 เมตรนะครับ 9.9 เมตร กว้าง 4.5 เมตร ระดับน้ำเมื่อ finish แล้วอยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 2 เมตรนะครับ คลิปดีๆนะครับผมทำมาแบ่งเพื่อนๆชมกัน ขออนุญาตพูดคุยกับท่านเจ้าของบ่อเล็กน้อยนะครับ พี่หลังครับสวัสดีครับพี่ พี่หลังอยู่ตลอดเลยนะครับเวลาผมไม่อยู่พี่หลังจะคุมงานแทนตลอดเลยนะครับ นั่งดูเฉยๆคือพี่หลังตอนนี้รอเลี้ยงปลานะพี่นะ รอเลี้ยงปลาเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมกันนะครับเมื่อเราทำบ่อกันเสร็จแล้วเนี่ยเราลงปลา เรามาดูว่ามันจะฟินขนาดไหนนะครับกับบ่อระดับความลึกขนาดนี้ขอบคุณพี่หลังมากนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเคลียร์ดินตรงนู้นเสร็จเราจะทำการปรับดินแล้วก็เทลีนนะครับรวมถึงกดเข็มตามตำแหน่งที่ยังไม่ได้กด จุดไหนกดได้ลึกแค่ไหนก็ ถึงระดับดินเดิมแล้วเราจะตัดหัวเข็มทิ้งนะครับ ส่วนบริเวณช่างยืนอยู่ก็คือบริเวณที่เป็นดานนะครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ขอบคุณครับ ช่วงกดเข็มครับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟที่ สระแก้วนะครับ ขุดดินแล้วก็ทำการกดเข็มกัน ระยองโค้ยครับ เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย